สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับ เกี่ยวกับเรื่องของคอยจุดระเบิดหรือว่าคอยหัวเทียนนะครับ สำหรับคอยจุดระเบิดหรือว่าคอยหัวเทียนของรถยนต์ของเรานะครับของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันราคามันต่างกันนะครับแต่สำหรับของอัลติสนะครับราคา ออกจากศูนย์บริการเนี่ย แพงมากๆนะครับ ตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าเราซื้อของศูนย์นะครับราคาเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าบาทต่อตัวนะครับ แล้วรถยนต์คันหนึ่งเนี่ย รถสมัยใหม่นะครับมีสี่สูบมันก็มีสี่ตัวนะครับเพราะว่ามันก็ต้องต่อลงไปที่หัวเทียนนะครับ หัวเทียนสี่ตัวนะครับลูกสูบมีอยู่สี่ตัว คอยก็มีอยู่สี่ตัวนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนเนี่ย เราก็ไล่เปลี่ยนนะครับตัวที่มันเสียสำหรับวิธีการเช็คคอยเสียเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับก็ไปหากันดูได้นะครับ ทีนี้ คำถามก็คือว่า สี่ตัวเนี่ย เราใช้ยี่ห้อต่างกันได้ไหมหรือว่าเป็น ซื้อยี่ห้อเดียวกันเลย อ่าเนี้ยเดี๋ยวผมมาตอบคำถามนะครับ สำหรับคอยหัวเทียนหรือว่าคอยจุดระเบิดของรถยนต์ของเรานะครับ ต่างกันได้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ผมก็ไล่เปลี่ยนนะครับผมไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนยกชุดนะครับเพราะว่าตอนที่มันเสียนะครับมันเสียตัวหนึ่งนะครับเสียตัวหนึ่งถ้าเดิมๆของศูนย์นะ เดิมๆที่ติดรถมานะครับถ้าเสียตัวหนึ่งเนี่ยอีก สามตัวเนี่ยมันจะไล่เลี่ยกันเลย ไม่อ่าอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนเนี่ยมันจะค่อยๆเสียตามกันมานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าให้เราซื้อตุ้มเดียวเนี่ย ซื้อของศูนย์นะราคา ราคาก็โหหนักเอาการนะครับ สี่ตัวเนี่ยก็เฉียดหมื่นหรือเผลอๆเนี่ยก็เป็นหมื่นเลยนะครับ เพราะว่ามันตัวละ สองพัน กว่า นะครับ ของศูนย์นะของศูนย์บริการนะไม่ใช่ว่าของแท้ในแอปนะครับ ไอ้ที่บอกว่าแท้ในแอปราคาประมาณพันกว่าบาทเนี่ยโอ้โห อย่าไปเชื่อนะครับห้ามเชื่อเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันมีแต่ของปลอมล้วนๆนะครับ แต่ถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นที่เทียบเท่านะครับสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับอันนั้นก็ทนทานเหมือนกันราคาไม่แพงนะครับไม่ถึงพันก็มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าใส่ยี่ห้อต่างกันได้ไหมนะครับ อันนี้ยี่ห้อ โอ เค ดี อีกสามตัว ก่อนหน้านั้นนะครับใช้กล่องเขียวนะครับ กล่องเขียวกล่องเหลือง คละยี่ห้อเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันใส่ร่วมกันได้นะครับ มันใส่ด้วยกันได้ไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ใส่ด้วยกันได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าเราต้องซื้อยี่ห้อเดียวกันมาใส่นะครับ หรือตอนที่มันเริ่มเสียนะครับเรามีงบประมาณเราก็ซื้อยี่ห้อเดียวกันมาใส่ก็ได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาหรือว่าจะใส่ต่างยี่ห้อก็ไม่มีปัญหาเช่นกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้ยี่ห้อหนึ่งอีกสามตัวก็ อ่าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ว่าอีกอ่าสองตัวเนี้ยน่าจะยี่ห้อเดียวกัน อันนี้อีกยี่ห้อหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ ขอแค่มันเป็น ของแท้ ของ แบรนด์นั้นๆนะครับ ที่เขาผลิตมาเพื่อที่จะ support เพื่อที่จะมาทดแทนของศูนย์นะครับ ใส่ร่วมกันได้หมดนะครับ ขอแค่มันตรงรุ่นนะครับ ถ้าเป็นตัวรุ่น วี วี ที ไอ นะครับ รุ่นของ วี วี ที ไอ มันก็จะใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ มันไม่สามารถที่จะมาใช้ร่วมกันได้นะครับ ดูตัวนี้นะครับ เวลาที่เราไปซื้อ เขาจะถามนะครับว่าเป็นเครื่องตัวไหน เป็นเครื่อง Duo หรือเปล่านะครับ ถ้าตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับ เป็นเครื่อง Duo นะครับ อ่า ก็จะใช้แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่ารถคุณอ่า ปีต่ำกว่า สองพันสิบ นะครับ ตัวนั้นจะเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ ไม่สามารถที่จะใส่ร่วมกับ ของรุ่น Duo ได้นะครับ แต่คละยี่ห้อ นะครับ คละยี่ห้อใช้ด้วยกันได้นะครับ ไม่มีผลเสียอะไรนะครับ อันนี้ผมใช้มา โอ้ หลายโลแล้วนะครับ ตอนที่มันเสียนะครับ แต่ขออย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนใช้ยี่ห้อเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นกล่องมาอยู่แล้วแหละ สี่ตัวนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ ใส่ยี่ห้อเดียวกันดีกว่านะครับ แต่ว่าคอยจุดระเบิด สามารถคละยี่ห้อกันได้นะครับ ไม่มีผลเสียอะไรนะครับ ใช้ร่วมกันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มาตอบคำถามนะครับ ซึ่งก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับแฟนๆช่างรีวิวนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่า คำถามไหนนะครับ ที่ถามเข้ามาแล้วผมมา ถ่ายคลิป เพื่อที่จะตอบคำถามได้ผมก็จะทำนะครับ หรือถ้าผมสามารถที่จะตอบคำถามใน inbox ในแฟนเพจได้เลย ผมก็จะ ตอบคำถามไปได้เลยนะครับ หรือถ้าเคสไหนที่ เรามีเวลาที่จะมาทำคอนเทนต์มาทำคลิปเพื่อที่จะตอบนะครับ ผมก็ยินดีนะครับ ที่จะมา ทำคลิปนะครับ ให้ แฟนๆช่างรีวิว ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมกัน มาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก็จะแนะนำก็จะละเอียดกว่าที่เราจะตอบใน ใน inbox หรือว่าในคอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ มีข้อสงสัยยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ถ้า ทำยังไงไม่เป็นหรือให้แนะนำอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ